นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็นตัวคาซูนะครับคาซูแบบพลาสติกนะครับผมนะนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์นะครับสำหรับเป่านะครับ ผมเป่าเพื่อประกอบจังหวะนะครับ ในการแบบว่าเอาไปเล่นกีตาร์ได้นะครับ นี่เลยนะครับอ่าคาซูตัวนี้นะครับก็คืออ่าเอาไว้ทำเสียงนะครับ ผมเอาไว้ประกอบจังหวะนั่นเองนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็จะมีอ่าสีส้มสีเขียวสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ผม อ่าก็วิธีใช้งานนะครับ ผมเราเป่าด้านนี้นะครับ ผมนะก็ถ้าเราเป่าลมเข้าเฉยๆมันจะไม่มีเสียงนะครับ เราต้องทำเสียงด้วยนะครับ ผมนะอย่างเช่นนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมนะเราต้องทำด้วยนะครับ ผมนะเพื่อให้ลิ้นมันอ่าเกิดเสียงขึ้นมานะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าก็เจ้าคาซูนะครับพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่อ่าชิ้นละอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าก็ถ้าไหนสนใจนะครับ ผมมาลองซื้อไปเป่าเล่นกันได้นะครับ ผมหรือจะมาดูสินค้าอ่าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ